เพชรแกเป็นอะไรอะทำไมวันนี้ดูเศร้าๆแปลก
พ่อหนูเสียแล้วค่ะพี่เอ๊ะ
ๆอ้าวแล้วพ่อเสียเป็นอะไร
เป็นโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ เห็นหมอเขาเรียกว่าโรค NCD หรือว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะพี่เอ๊ะ
อ๋อ วันก่อนพี่อ่านข่าวของอย.เขาบอกว่าโรค NCD เป็นกลุ่มโรคที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการติดเชื้อโรค ไม่สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ แต่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคและการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่เหมาะสม นานวันเข้าสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะส่งผลให้เกิดโรคต่างๆมากมาย เช่น โรคหัวใจขาดเลือด โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไตเรื้อรัง และโรคมะเร็งนั่นเองจ้ะ
อือหือแต่ละโรคนี่มีแต่โรคน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะคะแล้วพฤติกรรมเสี่ยงได้มีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็จะเป็นในเรื่องของการกินอาหารที่มีน้ำตาล ไขมัน โซเดียม และพลังงานสูง ขาดการออกกำลังกาย สูบบุหรี่ และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ มีความเครียดสะสม และนอนพักผ่อนไม่เพียงพอจ้ะ
แล้วถ้าเราไม่อยากเป็นโรคพวกเนี้ยค่ะเราควรทำยังไงบ้างเหรอคะ
ต้องเน้นที่การบริโภคก่อนเลยจ้ะ ท่องจำไว้เลย ลดหวาน มัน เค็ม จะซื้ออะไรกินต้องดูฉลากโภชนาการ ฉลากโภชนาการแบบ GDA หรือฉลากหวานมันเค็ม และสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ หรือ Healthier Choice ทุกครั้งเลยนะจ๊ะ แล้วก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่สูบบุหรี่ และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ไม่มีความเครียดสะสม และก็ควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอด้วยจ้ะ
ขอบคุณพี่เอมมากเลยนะคะ
ยินดีนะจ๊ะ
กระจ่างเลยค่ะ
สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ
เนื้อหาดีมีประโยชน์อย่าลืม กดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ